สวัสดีครับ
สวัสดีครับมาพ้อเลยครับมื้อนี้ได้พะโล้ขาหมูครับมา แซ่บๆนำกันครับมื้อนี้ หาเลยเฟรม
น้ำจิ้มมัน
นี่ ผักกับหมูหยังหลายมีแต่ ผักไอ้นั่นผักหอม ต้นหอม ผักชีไทย
บ่หลายผักมัน
เน้นพะโล้มื้อนี้
อืม
แต่มันขาดบ่ได้ผักอันนี้กินกับ ไอ้พะโล้นี่แหมผักชีเนี่ย มันสิหอมเข้ากัน
อืม อืมตอนยังไง
โรยใส่เลย นี่มีใส่น้ำเฟรม ให้ใส่น้ำเด้อ
บ่
แต่ตอนต้มโอ้ยใส่ <laughs> กินนี่
บ่ต้องเว้า
<laughs> กินแห้งอะไรอะ ยามมันสุกแล้ว บ่มีกินนะ
อืมยังไม่สุกแล้วแซ่บ
ตอนต้มโอ้นึกว่าอยู่ใน หม้องฟาร์มเลี้ยง
ฮะ
กินแห้งดี ขนาดล้างอย่างดี เมนูเพิ่มน้ำหนัก
อืม
แซ่บเฟรม
อิหยัง
กำลังพอดีเลย บ่เลี่ยน
ครับ
มาเฮ็ดเองจั่งซี้ล่ะ เราปรุงได้ ว่าอยากให้มันรสชาติแบบใดอะ แต่ถ้าบางทีไปซื้อเขานี่โอ้ ได้รสชาติแบบนี้บ่ถูกใจเรา นี่กระเทียม
ตอนนี้ไงครับ
นี่ใส่บักใหญ่อีหลี
อืม
ใส่ใหญ่
อืม
อย่างขาดบ่ได้กระเทียมเนาะ
ครับ
ต้องกระเทียม
ปลาเอื้อม กระเทียมหมวกพริกก็ได้
พริกหัวหน่อยๆเนาะเผ็ดๆน่ะ
พริกขี้หนูอะ โอเคนะ ตอนแรกพี่นึกว่าแม่จะเฮ็ดแบบขามาก
รอบนี้บ่มีขา เอาแบบสามชั้นมา
แบบนี้ก็แซ่บกินง่ายอยู่
มีขามันจะจับเนาะ
แล้วมันก็กินยาก
กินยากดี
เดี๋ยวสิเอาน้ำมานำ
<laughs> เริ่มแค้นแล้วบ่
แค้นไข่
<laughs> เนี่ยซดน้ำเนี่ยน้ำซุปเนี่ย
เพิ่นบ่ค่อยมักน้ำซุป
บ่
ปานใด มันหวานบ่แซ่บ
ดอกเลี่ยนๆดิ
ครับ ไปเลี่ยน
พยายามของหวานคือว่าจ่มบ่หวาน
หาของหวานนะ
<laughs> เห็นเนื้อเน้นๆเลย เปื่อยๆ นี่ต้มหม้อธรรมดาเด้นี่ บ่ได้ต้มหม้อแบบ ที่เป็นแรงดัน
ยังเปื่อยนะ
เปื่อยดี ข้าวเบิดก่อนบ่
ครับ
พอดีเลยแม่นบ่
อิ่มพอดี
แซ่บแฮง บ่เบิดซ้ำมื้อนี้บ่เป็นหยังเอาไว้ ไป อิ่มแล้วสิพากันไปเนาะครับผู้ใดมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องแม่นิ่มพากินด้วยครับมื้อนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเนาะพ้อมื้อหน้าครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ